ใช่อัญญาก็จะทมน
เมื่อวานนี้แบบว่า อยู่ๆเขาไปนี่ไงไปแอบล้างมืออ่ะเล่นน้ำกันสองคน
ใช่อัญญาคือ จะบอกเป็นหัวโจกของไอวาก็ว่าได้เพราะว่า หัวโจกใช่นำพี่ถ้าบอกว่าอัญญามือเลอะแล้วเขาจะดีใจมากเลยเขาจะได้ไปล้างมือชอบเล่นน้ำ
อืม ใช่
บางทีลูกหายไปหายไปไหนอ่ะเดินไปตามเสียงในห้องน้ำได้เลยค่ะนางยืนล้างมือกันอยู่สองคนเล่นน้ำแล้วก็กดฟองเล่นกดทิ้งด้วยนะกดทิ้งกดเล่นแล้วก็อัญญาพอได้แล้วลูกยังไม่เสร็จ
อืม
อัญญายังไม่เสร็จอย่างเงี้ย
คือมันก็ดูน่ารักดีครับแต่ว่าพอแบบเห็นกดเล่นอย่างนั้นมันก็เปลืองนะลูก
มันเป็นค่าใช้จ่ายอะลูก
เออ ว่าใครจะจ่ายลูก
ค่าใช้จ่าย
ช่วยกันประหยัดหน่อยนะ
เหรอออยก็ดุเหมือนกันนะ
ออยดุเลยครับไม่ได้ดุเหมือนกัน
ก็แล้วแต่เลเวล คือถ้าแบบว่าพูดครั้งที่หนึ่งด้วยเสียงปกติแล้วยังไม่ฟังก็จะเป็นการ
อืม
up level ขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายก็คือต้องไปประชิดตัวจ้ะหยิบออกมา
อืม
เอามานั่งคุยกันอย่างนี้
เขาบอกว่าเลเวลระหว่าง อัญญากับน้องพี
คืออัญญาเขาเพิ่ง2 ขวบครึ่งไงความคือตอนน้องพี่2
อืม
ขวบครึ่งอ่ะ ก็
น้องพีก็สุดๆเหมือนกันนะผมว่า
ไม่ได้โดนดุ คือน้องพี่อะจริงๆอะความแสบเอาว่าอาจจะน้อยกว่าอัญญาในอายุเท่ากันเพราะตอนนั้นน้องพี่เขายังดูแบ๊วๆเนาะอาจจะแบบเริ่มพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ด้วยอัญญาอาจจะแบบว่ามีตัวอย่างไง
ถาม ใช่
นางก็เลยเร็ว
ผมว่าอัญญาเขาจะเป็นสไตล์แบบเนี้ยแบบ ก็จะทำอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าน้องพีอ่ะคือถ้าสมมุติว่าห้ามปุ๊บเขาจะหยุดนะแต่เขาจะถามว่าทำไมอ่ะทำไมอย่างงู้นทำไมอย่างนี้แต่อัญญาคือบางทีแบบสั่งให้เขาหยุดเขาไม่หยุดนะเออเขาจะบอกว่าก็ไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเรียกว่าเป็นขั้นกว่าก็ได้ นิดนึงอะไรเงี้ยเออตั้งใจให้ลูก
นิดนึง
ตั้งใจให้
เป็นแบบนั้น
ขั้นกว่า
ขั้นกว่า
ไม่เลยอยากให้นางเรียบร้อยออยไหว้พระขอพระในห้องพระทุกวันว่าขอให้นางเป็นแบบเรียบร้อยกายวาจาใจ
ไม่ ครับ
ให้มีความสวยกายวาจาใจ
ซึ่งเธอก็ได้มาหนึ่งคนไงเธอก็ได้มาหนึ่งคน
ไอวาก็คือเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์วันๆนึงก็เป็น musical ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้
เออใช่
ก็มีบางอย่างอย่างเช่นตอนนี้คือบาร์บี้คือไม่รู้จักไม่เอากลัวผมบาร์บี้ไม่ชอบเล่นไดโนเสาร์
อ่า
อ๋อ
แล้วก็แบบ ไม่ชอบผมบาร์บี้แล้วก็เล่นวิ่งไล่จับกับพี่เล่นแบบไดโนเสาร์สู้กันอย่างเงี้ยวิ่งในคอกพี่ชนล้มกระแทกลงปึ๊กวิ่งต่อไม่ร้องไห้
อืม
ไม่ลอง
นี่คือได้พี่มาแต่ถ้ากลับกันเป็นพี่สาวและน้องชายก็น้องชายอาจจะเล่นบาร์บี้
อ่า
ซึ่งก็ดีแล้วที่ไม่เป็นแบบนั้น
เออจริงๆเขาผ่านประสบการณ์มาก่อนอะ
เออ ผมเคยสังเกตนะพี่ทีเขาช่วยนะแบบว่าคอยบอกว่าน้องอย่าไปเล่นอันนี้เขาคอยดึงดึงน้องไว้นะ
เออ
แต่เขาก็เหมือนดึงผ่านๆอ่ะแบบ
ทำเฉย
ดึงให้พ่อกับแม่เห็น
เขาเป็นสายละมุนนะพี่
ให้พ่อแม่สบายใจ
คือออยคิด
ดึงผ่านๆแบบ
เขาอาจจะยังไม่รู้จักวิธีอ่ะเขาก็แค่ห้ามแต่ถ้าน้องยังทำอยู่อ่ะเขาก็จนปัญญาเหมือนกัน
อ๋อ
เหมือนเขา
เขาเข้าร่วมไหมฮะ
จำปัญญา
ไม่เข้าร่วม
เหมือนแบบดึงดึงแล้ว
เออไม่หยุด
แล้วแต่ละกัน
ใช่หรือไม่บางทีก็เดินมาฟ้องมามีอัญญาทำมันนะอันนี้ส่วนอัญญาก็คือเร็วมากตอนนี้เวลาไอวาทำอะไรแบบปีน
อ่า
มามีดูอัญญาปีนหัวโป๊กแบบมังกี้อะไรเงี้ยเขาดูการ์ตูนไง
เออ
อืม
หัวโป๊กหัวโป๊ก
หัวตกลงมาหัวโป๊กอะไรเงี้ย
โอ้
ฟ้องเก่งเดี๋ยวมันอัญญาโทรหามามีแต่มามียืนอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
มามีอัญญาปีนอย่างเงี้ยฟ้องเก่งอัญญา
อะไรอย่างพี่
พี่ก็นำเลยเป็นคน
นำเลยผู้น
นำน้องแบบว่า
เป็นผู้นำ
สมมุติว่าได้ยินเสียงลงมาข้างล่างได้ยินเสียง ก็คือหันไปมองที่โต๊ะก็คือน้องพีวิ่งรอบโต๊ะอยู่แล้วก็มีไอวานยาวิ่งไล่ตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เขา
ภาพในบ้านคือ3คนไอวาอัญญาน้องพีเล่นกันแต่ไม่ใช่เล่นน่ารักนะคะต้องนึกถึงภาพที่เล่นกันแบบ
เล่นด้วยกัน
โวยวายแบบสนุกที่สุด
สนุกที่สุดสมมติน้องพีล้มลงไปเขาอัญญากระโดดขี่หลังกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
ำอ๋อ
ใช่ไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลย
ก็ดูพี่บีมดิ
คิดว่าบ้านจะสงบสุขแต่ไปด้วย
แต่
แต่
เด็ก
สังเกตไหมว่านี่ก็คือยังไม่ได้พูดถึงพิธีเลยนะ
ๆอ๋อใช่
เพราะว่าพิธีเขาแยกไป
มุมหนึ่งคือรื้อของเล่นกันแบบเสียงดังหันไปอีกมุมหนึ่งพิธีนั่งอ่านหนังสือ
โอ้
ตั้งใจแล้วตั้งใจ
ต่อเลโก
ใช่ต่อเลโก้
้อะไรเงี้ย
จิ๊กซอว์
อยู่เงียบ
อยู่เงียบๆคนเดียว
รู้สึกว่า ถ้าอยากจะหามุมสงบให้มองไปทางนี้
ๆอ๋อ
พี่ที
แล้วก็แบบ
แต่เห็นล่าสุดคือน้องพีก็ยื่นข้อเสนอมาว่าไม่อยากให้พ่อแม่มีน้องแล้ว
น้องพีครับ มีน้องเออ
ใช่
ผมเหนื่อยที่จะเลี้ยงมาก
เออเขาช่วยเลี้ยงปะเนี่ย
ตรงนี้มันเกิดจากไวรัลยังไง
ปิดประตูไปเลย
แล้วเขามีเหตุผลด้วยอ่ะแบบว่าเพราะว่าแบบน้องแบบมีสองคนน่ะแล้วคือเขาทดลองมาแล้วว่าเขาไม่สามารถแบบเซิร์ฟสองคนได้เขา
น้องพีไม่มีสองน้องพี
น้องพีไม่มีสองน้องพีน้องพีเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะน้องพีก็ต้องดูคนนี้วันหนึ่งวันหนึ่งก็ต้องก็ดูคนนี้น้องพีไม่สามารถจะแยกร่างออกมาเป็นนั้น
งานยุ่งมาก
แยกร่างออกมาไง
งาน นำน้องลุยอย่างเดียวเลยรื้อของเกิดมาจากว่าถึงรอบที่อาจจะต้องไปจ่ายค่าฝากไข่ คือน้องเอลซ่าที่นางยังอยู่ในช่องแข็ง
อ๋อ
เราก็ยังรักษาเขาไว้อยู่แล้วก็ไปจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็คุยกันว่านี่ถึงจ่ายตังค์ก็เลยไปหันไปถามเขาไงว่าน้องพีเนี่ยมีน้องแช่ตู้เย็นอยู่ ตอนบอกน้องพีอ่ะน้องพีเขาบอกว่าเขาไม่เอาใช่ไหมแต่พอพี่ทีก็บอกไม่เอาแต่บอกแต่น้องหนาวมากเลยนะลูกน้องอยู่ในช่องแข็งแบบหนาวมากแล้วพี่ทีก็บอกเฮ้ยก็ได้
แต่เมื่อวานนี้เราก็ถามพิธีนะพิธีบอกว่าอะไรอ่ะพิธีก็บอกว่าแม่เขาก็ไม่เอาเหมือนกันเขาไม่อยากมีน้องแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่เอา คงเกินละเกินกว่า
เกินจะรับ
ทุกวันนี้ก็สุดทานทน
แล้ว
แล้วพ่อกับแม่ล่ะ
แล้วพี่ออยกับพี่บีมว่าไงฮะอยากมีไหมฮะหรือว่าก็ตามใจลูก
น้องเอลซ่า
คนนี้มีค่อยเขวนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะหมอดู
อ่ะ
เอาวะ
หมอดูทัก
จริง
อ๋ออยากรู้ป่ะ
อยู่ดีๆหมอดูก็โทรศัพท์มาหา
ทักว่าไงฮะ
เป็นหมอดูที่แบบคนนี้เขาก็แม่นด้วยไง
อ่า
เป็น
หมอดูประจำตระกูลออย
คือเป็นคนที่เราแบบว่า
ให้ความเคารพอะไรอย่างเงี้ย
ให้ความเคารพอะไรเงี้ยอยู่ดีเขาก็โทรหาน้องสาวออยบอกว่าพี่สาวเธอยัง ถ้ามีลูกปีม้าเนี่ยนะดีมากเลยส่งเสริม บีมจะรวยมาก
ไม่ต้องบอกจำนวนเงินนะไม่ต้องบอก
ออยบอกว่าอ้าวแต่มันเหลือแต่ลูกสาวนะมันไม่ได้มีลูกชายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าลูกสาวก็ได้เพราะลูกสาวเนี่ยแม่จะรวย
ก็เลยไม่แบบตัดเลย อ๋อไม่จ่ายละค่าฝาก
ใช่ออยก็เลยแบบเอ๊ะเอายังไงดีก็มาปรึกษาแม่บีม แม่เริ่มแบบไปรับมาดิไม่รู้
เราต้องคิดถึงตอนนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปมองอนาคตตอนนี้เลี้ยงให้รอดก่อน4คน
ก็เลยลุกผนวกกันก็เลยมาถามลูก
แต่นี้ฟังขำๆนะ
เออแสดงว่ายังไม่ได้ตัดสินใจแบบฟันธงว่า
ไม่ต้องไปซีเรียสมัน
จริงๆมันก็ฟันธงไปแบบ 90% แล้วแหละค่ะว่าแบบมันคงไม่มีแล้ว
ใช
แต่ว่าในใจความแม่ลึกๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าลูกเราอยู่ในช่องแข็งเนาะแล้วออยก็ไปถามพระที่เวลาไปทำบุญก็ถามว่า
่ ทำไมอ่ะกัปตันอเมริกาเขาก็อยู่ในช่องแข็ง
พระคะ
Winter Soldier เขาก็อยู่
โอเค
ก็โอเค
ไป
ไม่มีใครเขาก็ไม่ได้บ่นอะไร
ถามพระว่าอย่างเงี้ยเขามีวิญญาณหรือยังฉันก็พาลึกเข้าไปเพราะว่ารู้สึกว่าเราขังเขาไว้หรือเปล่าแทนที่เขาจะมีโอกาสไปเกิดอะไรเงี้ยพระ
เออ
ใช่
ท่านก็บอกว่ามีวิญญาณแล้วโยมเครียดเลยเครียด
จาก90ก็ต้องลดมาเหลือ70แล้ว
ใช่ มีวิญญาณแล้วโยมแล้วก็ น้องสาวก็ไปคุยกับพี่คนนึงเขาก็บอกว่าอย่าไปเครียดเลยมันก็อันนี้คือลึกมากนะมันก็เป็นวิบากของเขาที่เขายังแบบไม่มีองค์ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเกิดอะไรเงี้ยก็รออะไรเงี้ยออยก็คิดว่าโอเคออยก็ รอไว้ก่อนเผื่ออีกหน่อยไอ้ว่าอัญญานางแบบมีลูกยากอย่างเงี้ยถ้าอีกหน่อยแบบว่ากฎหมายเขาเปิดกว่านี้ก็ให้เขารับน้องเขากลับมาถ้าตัวอ่อนเขายังแบบฝากได้ยาวๆก็ฝากไปก่อนอะไรอย่างงี้
แข็งแรงอยู่แบบสมบูรณ์
บางตัวจะแข็งแรงมากแข็งแรงมากมาก
มากไปด้วยเหรอ
<laughs> แล้วก็ปัจเจก
ปัจเจก
เป็นตัวของตัวเองด้วย
จริงๆตรงนี้เราตกลงกันยังไงบ้างกับน้องเอลซ่า
จริงๆตอนที่เราเข้าสู่กระบวนการเขาจะมีเหมือนกับเป็นพินัยกรรมอะให้เซ็นอยู่แล้ว
อ่า
ว่าถ้าสมมติว่าคนนึงไม่อยู่ เอลซ่าจะยังไงกับเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทั้งสองคนถ้า
อืม
ไปทั้งคู่เลยจะยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะมีการระบุอยู่ข้างในนั้นเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ทั้งหมด4คนเราเก็บค่าเทอมลูกถึงมหาลัยเรียบร้อยแล้ว
ก็พอได้อยู่พอได้อยู่ถ้าเผื่อจีอย่างจีวิงเนี่ยเขาให้โอกาสเราเก็บได้เก็บค่าเทอมเราก็เก็บไปแล้วเราก็ไลฟ์ขายของ
เรื่อย
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออยากซื้อจีวิงก็เวลาเราเห็นเราไลฟ์สดใน TikTok ก็เข้ามาซื้อได้นะครับ
นึกถึงทุนการศึกษาน้อง
Affiliate อะไรเงี้ยใช่
ๆทุนการศึกษา
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ
โอเคนะโอเค
Meta News ครบสดทุกข่าว